ฟูจิฟิล์มขอนำเสนอสามมงคลภาพยนตร์ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ปกติซอนก็เล่นปีกซ้ายมาเป็นร่าง ซี เอฟ นะเป็นไวท์เซนเตอร์มาเล่นเป็นร่างแบ็คขวานะครับผมเออส่วนคายวอลเกอร์แบ็คขวามาเล่นเป็นร่างเซนเตอร์โอ้แต่ว่าใจมันแตกครับเหลือหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยมาสุดท้าย จัดไปเลย ลองดูนี่เป็นการเปิดใช้ทองครั้งแรกของไอดีไก่เมสซี่ที่ใช้ทองเปิดการ์ดเขียวนะครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยเกมเปิดสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็ลองดูว่าเออจะมีอะไรมาพูดหรือว่าจะมีอะไรมาเล่นในคลิปนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ประกอบกับเอาไปปล่อยอีเวนต์นะครับผมเก็บทัวร์อีเวนต์นะฮะเพื่อจะเปิดตามล่าใครนะ จะตามล่าใครนะ จะตามล่าใครนะซอนฮึงมินนะครับสำหรับแพ็คนี้นะฮะก็เลยไปเปิดเก็บอีเวนต์ด้วยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยกว่าจะชนะบอทได้คือปล่อย auto นะปล่อย เอ ไอ นะไม่ได้เล่นเองนะครับผมหลายแมตช์กว่าจะเก็บ สามพัน แต้มนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เล่นแมตช์สุดท้ายแล้วเสมอเฉยเลยนะครับผมเอองงเหมือนกันนะครับนี่เป็น ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับยินดีต้อนรับสู่เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เมสซี่แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากได้ซอนฮึงมินใน ไอ ดี ไก่เมสซี่นี่ด้วยแล้วว่าจะเปลี่ยนแผนด้วยนะครับเนี่ยรอบนี้ก็เนี่ยจบไปกี่ สามพันสี่ร้อย แต้มนะครับผมเล่นไปกี่แมตช์เนี่ยดูดิโอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแมตช์ครับโอ้โหเป็นการเก็บอีเวนท์ที่ทรหดมากทั้งๆที่โบนัสเนี่ยได้ต่อแต้มนะได้ได้ต่อแมตช์เนี่ยถ้าหากชนะนะ หนึ่งพันหกร้อย แต้มจริงๆถ้าเกิดว่าชนะสองแมตช์คือจบเลยใช่ปะเป็นนักเตะเจลีกมันง่ายอยู่แล้วตัวเจลีกเรามีเยอะนะครับผมก็กลายเป็นเล่นทุกแพ้ทุกแมตช์เลยเหรอเนี่ยดูดิแพ้ทุกแมตช์เลยว่ะปรากฏการณ์อลังการแล้วแพ้หกแมตช์รวด <laughs> เหลือจะเชื่อดูทีมดิก็มีตัวเจลีกมีเมสซี่มีโรนัลโดมีอะไรนะแต่ว่า เอ ไอ มันแปลกๆเนาะคือถ้าเป็นเล่น auto อะนักเตะเรากากๆนะก็ชนะได้นักเตะเราเก่งๆก็แพ้ได้ครับผมเออแปลกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะแผนไหนก็ตามนะขึ้นอยู่กับดวงผมว่านะขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับเอาภาพรวมให้ดีๆไว้ก่อนไม่เป็นไรฮะกว่าจะจบมาได้นะ <laughs> อ่าเราต้องมาเล่นที่ทัวร์อีเวนต์ Japanese Cup นะครับผมอันที่สองตรงนี้นะเล่นให้ครบ สามพัน แต้มนะครับเพื่อที่จะเอ่อได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งสำหรับการ์ดเขียว Player of the Week นะครับในแพ็ควันนี้สัปดาห์นี้มาดูกันนะครับว่ามีแพ็คอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมนำมาโดยฟูจิฟิล์มขอนำเสนอสามมงคลภาพยนตร์ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรไม่ใช่คนเรื่องกัน <laughs> ฟูจิฟิล์มนะครับเป็นแพ็คโชว์ไทม์สองตัวของญี่ปุ่นนะครับนี่ฮะมาเกะคาวะมาเอคาวะนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็เซนเตอร์นะครับผมมารุยาม่านะครับก็มี skill Fortress ด้วยนะ Fortress นะครับเป็น skill ป้อมปราการนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดไฮไลท์อีกแปดใช่ป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้ยแล้วผมจะพูดทำไมเนี่ยจะมีคนเปิดหรือเปล่าไม่แน่นะอาจจะมีคนชอบก็มีมีคนเก็บก็มีนะนักเตะญี่ปุ่นนะนะแล้วมีห้าสิบตัวในแพ็คด้วยนะครับโอกาสมันก็จะเยอะกว่าปกตินะครับผมเอ่อส่วนการ์ดเขียวนี่นะครับไฮไลท์ของ Worldwide อยู่ที่การ์ดเขียวนี่แหละครับซอนหึงมิน ซองฮึงมินร่าง Poacher น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้ซอนฮึงมินร่างนี้มาเนี่ยสำหรับ ไอ ดี ไก่เมสซี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี นะที่ผมจะเปลี่ยนเป็นแผนหน้าคู่แบบเอาไว้ spare เอาไว้แบบเอ่อเปลี่ยนแผนไปมาสลับกันเล่นนะครับผมเออเอามาเล่นคู่กับโรนโดไงโรนโดร่าง เก้าสิบเก้า นะ ไม่ใช่ร่าง big time นะร่าง เก้าสิบเก้า นะครับเนาะถ้าได้ซอนนะ แล้วตัวอื่นนะครับเป็นไว้แบ็คขวาคายวอลเกอร์เซนเตอร์ร่างเซนเตอร์นะครับผมเซอร์จิโนเดสแบ็คซ้ายโอ้โหนี่มันเป็นตำแหน่งที่แบบว่าไม่ใช่ตำแหน่งหลักของเขาหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะ ซี เอฟ ปกติซอนก็เล่นปีกซ้ายมาเป็นร่าง ซี เอฟ นะเป็นไว้เซนเตอร์มาเล่นเป็นร่างแบ็คขวานะครับผมเออส่วนคายวอลเกอร์แบ็คขวามาเล่นเป็นร่างเซนเตอร์โอ้เดสแบ็คขวามาเล่นเป็นแบ็คซ้าย <laughs> แต่ละตัวในกราฟนี้นะกอริสกากอริสกากลางรับนะครับ box to box เหมือนเดิมนะครับผมเออนี่กูแลนะร่าง ซี เอฟ Poacher ด้วยนะครับผมว่าไอ้หนู สิบแปด ปีจากเรอัลมาดริดส่งเข้าประกวดฟอร์มดีนะครับผมนี่เออยืน ซี เอฟ นะ วันนั้นลงมาท้ายเกมว่าผมไม่ได้ดูเต็มแมตช์นะ รู้สึกว่าจะลงมาเป็นกองหน้าเลยนะ ในเกมนะในเกมนะโอ้ยเป็นร่าง Poacher ซะด้วยนะครับผม อันนี้น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครเป็นสายทำ full team เรอัลมาดริดนะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม แล้วมีตัวอื่นอีกหรือเปล่า นี่วาตูรุเอนโดครับผมอ่าแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แบบสุดมันสุดเก่งนะครับ แล้วก็เอนโดนี่โชว์ฟอร์มดี ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เวลาพี่โคแกทำแบบการ์ดเขียว Player of the Week เนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาแบบนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีสำหรับทีมฝั่งชนะนะ น้อยครั้งมากครับผมที่เอาทีมฝั่งเออที่เอาเสมอเอาแมตช์เสมอกัน แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีนะอ่าลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเสมอกันแบบเป็นทีม big name ไง มันก็เคยมีผมจำไม่ได้แล้วตัวไหนเนาะที่มาจากแมตช์เสมออ่ะเออนานๆครั้งนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบ big name เจอกันแบบ top four top three เจอกันอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเออเป็นแมตช์ที่คนดูเยอะนะฮะคนที่ความสนใจเยอะพี่โคแกก็จะทำตัวมาเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นแมตช์เสมอนะฮะเออเอนโดร่างนี้จะเป็น Destroyer นะฮะตัวทำลายเกมนะครับตัวทำลายล้างนะครับเล่นแบ็คขวาได้ซะด้วยนะฟอร์มกำลังดีในชีวิตจริง แล้วมี booster ซะด้วยนะร่างนี้มี booster นะครับ booster Dribbling บวกสองนะครับเพิ่ม Defensive Awareness Tackling Speed และ Stamina นะครับก็น่ารีวิวเหมือนกันนะครับผมแพ็คนี้อยากให้รีวิวตัวไหน คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมผมก็อยากลองซอนก็อยากคูแลก็อยากนะครับผมแล้วก็เอนโดก็อยากนะครับอยากลองเหมือนกันนะครับแต่ดูว่าจะเปิดได้ตัวไหนบ้างนะครับผมก็ค่อยว่ากันละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเปิดฟรีนะฮะแล้วก็วันนี้มีแพ็คใหม่สำหรับสายขี้เกียจ <laughs> สายแบบว่าเอออยากได้การ์ดตัวที่ต้องการแต่ว่าเปิดแพ็คแบบการ์ดเขียวไม่ได้นะ อันนี้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับสามแพ็คใหม่อยู่กันยาวๆสามเดือนสามชาติ <laughs> อยู่กันจนลืมอ่ะขนาดอยู่ยาวขนาดนี้ยังไม่ค่อยมีคนเปิดนะขนาดอยู่ยาวขนาดนี้แล้วผมยังจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะครับเนี่ยเอออันนี้มันรูปทรงการ์ดมันจะเป็นแบบการ์ดเป็นการ์ดไฮไลท์นะแต่ว่ารูปทรงมันเหมือนการ์ด standard แล้วก็อัพเต็มเมื่อก่อนเนี่ยครับผมก็มาเปิดดูฮะเออเปิดคุณเปิดแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆผมว่าแพ็คพวกเนี้ยเขาทำมาสำหรับคนที่บ่นๆว่าเออเปิดแล้วดวงไม่ดีเปิดแล้วไม่ได้นี่เขาทำการันตีให้เลยนะคุณเอาหนึ่งร้อยมาเปิดการ์ดไฮไลท์คุณได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดคุณขาดไฮแลนด์คุณขาดฟันได้คุณขาดตัวไหนที่อยู่ในแพ็คพรีเมียร์ลีกก็มาแพ็คนี้นะครับนี่แมนยูอยู่ไหนอะแมนยูไม่มี <laughs> หาได้ตัวแมนยู อันนี้พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็สเปนิชลีกนะครับ แล้วก็อิตาเลียนลีกนะครับผมมีสามลีกนะฮะ อ่า ทีทีละหนึ่งร้อยนะ ได้ตัวแน่ๆแบบการันตีนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะเหมาก็แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับผม เออ ใครที่บ่นว่าเปิด มันแค่เสียอย่างตรงที่ว่าการ์ดไม่สวย พอการ์ดไม่สวยเนี่ยให้ค่าพลังดีก็เถอะนะ ก็คนก็เปิดไม่เยอะเหมือนกันนะ เอาจริงนะ เออ น่าจะทำการ์ดที่สวยหน่อยเนาะ ถ้าการ์ดสวยมันน่าเปิดนะครับ เหมือน Club Selection เมื่อก่อนเนี่ยเนาะ เออ ที่มาแพ็ควันจันทร์ เออ พูดถึงวันจันทร์ครับ วันจันทร์จากฐานข้อมูลนะฮะ จะเป็นแพ็คทีมชาตินะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะ เป็นนักเตะแพ็คทีมชาตินะครับ ก็จะมีเควินเดอะบอยเนาะ แพทริกซีกนะครับ ซานเน่ คูลูเซฟสกี้นะครับผม บาเลบาเบลาดี้นะครับผม มิเกลอามิรอนนะครับ แล้วก็กอนซาโลรามอส แล้วก็ดานิเอลมาเลนนะครับผมก็แปดตัวเนี้ยก็เป็นการไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ มาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าแน่นอนมันจะต้องมาพร้อมกับ Epic นะครับผมวันจันทร์เป็น Epic นะครับ วันจันทร์กลับมาแล้วนะฮะ ก็เป็น Epic แทนที่แพ็คของเดวิดเบคแฮมนั่นแหละนะ จะเป็นนักเตะใครในฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม เออก็มาวิเคราะห์กัน แต่ที่แน่ๆเป็นร่างทีมชาติแน่นอนเน้นเป็น selection นะครับ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นกองหน้ากองกลางกองหลังแต่เป็นตัวการ์ดทีมชาติแน่นอนนะฮะ หรือว่าจะเป็นพวกบาติสตูต้าพอลสโคไหมที่ที่อยู่ใน list อยู่แล้วนะครับผม โอเค มาอันนี้อันเก่านะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไก่ของ เรียวเนลเมสซี่นะครับ ผมขอเปิด ตัวการ์ดเขียวก่อนนะ แบบเปิดฟรีนะครับ แล้วก็ที่เหลือผมขอกดรับเลยนะครับ นี่ห้าสิบทองห้าสิบทอง ตอนแรกเปิดตามล่าเอ่อลูมินิเก้ไปจนทองหมดไปแล้วนะครับ มาเริ่มต้นเก็บใหม่นะฮะ เหลือหนึ่งร้อยสิบทองนะฮะ ตอนนี้ได้ <laughs> เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเก็บใหม่นะครับอ่ะ มาลุ้นกัน ถ้าได้ซอนก็จะเล่นเป็นหน้าคู่นะครับผม ถ้าได้ ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นตัวดีที่ต้องรีวิวหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผม ขอให้ได้ซอนมายืนคู่กับโรนลโดผมหน่อยนะครับผม ซอนหึงมิน ซอนหึงมินบินมาเลยครับไป Come on baby Come on มาเลยมาเลยพรีเมียร์ลีกครับพรีเมียร์ลีกเสื้อขาวเบอร์เจ็ดให้ผมหน่อยนะครับ ซอนจ๋าซอนจ๋าเสื้อขาวมาแล้วจ้าอิตาลี ไปไหนวะหน้า เฮ้ย พูดตั้งเยอะ <laughs> สี่ดาวไปเลยพูดเยอะจัด โอ้โห ถ้าองค์ประกอบฉากผมอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังจัดสถานที่ใหม่ด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้สวยหรูหรานะครับ อาจจะมีแบบคือคักๆดำๆนิดนึงนะดำๆแสงจัดแสงอะไรจะไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ยซอนก็ไม่มาถามว่าเปิดต่อหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันไอดีไก่เมสซี่นะเว้ย จะใช้ทองเปิดทำไมจะต้องเก็บทองไว้เปิดแพ็คหน้า big time ตัวไหนจะมาไม่รู้ เราต้องเก็บไว้เปิดแพ็คหน้า อย่าใช้ทองเด็ดขาดสำหรับการ์ดเขียว เปิดฟรีเท่านั้น แต่ว่าใจมันแตกครับ เหลือหนึ่งร้อย ได้หนึ่งร้อยมาสุดท้าย จัดไปเลย ลองดูนี่เป็นการเปิดใช้ทองครั้งแรกของไอดีไก่เมสซี่ที่ใช้ทองเปิดการ์ดเขียวนะครับ ดูซิว่าจะได้ซอน โอ้โห ใครวะหน้า นึกว่ากูแลจะมาอู้วันมี่ เพื่ออะไรวะเนี่ยขนาดหนึ่งร้อยใช้ทองเปิดยังไม่ได้ โอ้ย เหลือสิบบาทเอาไปกินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่ดีมั้ยเนี่ยอืมเตี๋ยวไก่ก็ซื้อไม่ได้แล้วสิบบาทหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วว่าจะจัดแผนใหม่ซะหน่อย โถเอ้ย ซานโตสยังอยู่ไหมเนี่ยเราขอดูนิดนึงนะครับผม เออหน้าคู่ นี่หน้าคู่ไปเลยฮะ หน้าคู่ไปเลยครับขอดูนิดนึงผมอยากจะใช้ ไอ ดี นี้เล่นเป็น สี่สี่สอง สี่สองสองสองดิซานโตสดิยังอยู่ไหมโอเคแผนนี้ยังอยู่นะครับเซฟไปก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเปลี่ยนสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ต่อๆไปมันเปลี่ยนต้องยืนแบบนี้ก่อนอุ้ยต้องเอาเมสซี่เล่นกองหน้าเหรอเล่นหน้าต่ำไปไหมเอออ่ะเอายืนแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปลองเล่นดูเออเออผมจะได้ใช้อาเบะยืนคู่กับคาเซมิโร่ได้ไงเออเข้ากับนักเตะที่ผมมีเลยเนี่ยเออเข้ากับนักเตะเฮ้ยคานุกูไม่ได้ลงอะดิต้องคานุกูลงด้วยเอายังไงดีเนาะให้เธอโอ้โหต้องยืนแบบนี้ว่ะต้องยืนแบบนี้แล้วครับผมอาเบะเป็นตัวสำรองอยู่ดีฮะเอ้ยต้องยืนแบบนี้แหละครับผมหรือไม่ก็เอาเบลลิงแฮมร่างนี้เป็น hole player ใช่ไหมอ่ายืนแบบอย่างนี้ดีกว่าเออเดี๋ยวต้องลองดูฮะจริงๆจริงๆใจอยากจะเอาโรนโดมายืนคู่เนี่ย นี่โดคู่โดคู่เมสซี่เออต้องงี้ดี <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบสไตล์หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไง อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครอยากจะให้รีวิวตัวไหนนะครับในแพ็กการ์ดเขียวนะฮะซอนฮึงมินก่อนไหม กูแลก่อนไหมหรือว่าจะเป็นเอนโดก่อนไหมนะสามตัวนี้นะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมคอมเมนต์ไหนมากสุดผมอาจจะขอทำคนนั้นก่อนละกันนะครับผมใครที่ไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.